สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับผม พระเตารีดพิมพ์กลางนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพศสองห้าสามเก้ารุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับ องค์นี้เนี่ยเป็นพิมพ์กลางเนื้อนวะโลหะมาพร้อมกล่องเดิมสภาพ ดีแบบสวยๆเลยนะครับผม ที่กล่องนะครับ สมเด็จหลวงพ่อทวดวัดช้างให้รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพ จังหวัดปัตตานี ยี่สิบแปด ธันวาคม ปีสามเก้า เจตนาในการสร้างนะครับนำเงินไปสร้างโรงพยาบาลซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้นะครับ พระรุ่นนี้เนี่ยออกที่วัดช้างให้โดยตรงนะครับ มีในทำเนียบนะครับแล้วก็สารระบบ ในการจัดสร้างอย่างแน่นอนนะครับมีในรายการประกวดพระเครื่องพระบูชาไทยด้วยนะครับผม สามารถนำไปส่งประกวดได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระยอดนิยมยุคกลางอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่เรียกได้ว่าสากลนะครับผม องค์นี้เป็นเนื้อนวะพิมพ์กลางนะครับพิมพ์พระรุ่นนี้เนี่ยมีสร้างด้วยกันทั้งหมดสี่พิมพ์นะครับผม คือนะครับสี่พิมพ์เนี้ยมีเตารีดพิมพ์เล็ก เตารีดพิมพ์กลางเตารีดพิมพ์ใหญ่แล้วก็กิ่งเฉลิมพลนะครับ ส่วนบัวรอบนั้นจะเป็นรุ่นกฐินปีสามเก้านะครับผม จะตอกวันที่คนละวันกันนะครับเนื้อที่สร้างมีด้วยกันทั้งหมดห้าเนื้อ มีเนื้อนวะเนื้อทองทิพย์ เนื้อเงินเนื้อนาคเนื้อทองคำนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ กลางนวโลหะองค์นี้นี่แก่นาคนะครับผม กระแสนาควิ่งแดงเลยนะครับ พร้อมกล่องเดิมนะครับผมพิธีการปลุกเสกพระรุ่นนี้นะครับปลุกเสกที่วัดช้างให้ โดยมีท่านอาจารย์นองวัดทรายขาวเป็นเจ้าพิธี มีเกจิคณาจารย์แดนใต้นะครับร่วมปลุกเสกมากมายคับคั่งเนื้อหามวลสารนวะรุ่นนี้จะผสม เหล็กน้ำพีนะครับผม เหล็กน้ำพีเป็นของทนสิทธิ์มีดีในตัวอยู่แล้วไม่ต้องปลุกเสกนะครับก็มีความศักดิ์สิทธิ์ นำมาหลอมรวมนะครับเป็นพระรุ่นนี้ถือว่าเป็นสุดยอดมวลสารนะครับ เจตนาการสร้างดี พิธีใหญ่เนื้อหามวลสารดีศักดิ์ศรีเนี่ยเป็นศักดิ์ศรีเตารีดหล่อรุ่นสองนะครับของทางวัดช้างให้ รุ่นแรกปีศูนย์ห้านะครับ รุ่นสองนี่ก็ราคานะครับกำลังแบบว่าเป็นที่นิยมนะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยมีโอกาสที่จะขยับราคาขึ้นอีกเยอะนะครับผมทำให้พระรุ่นนี้น่าแขวนนะครับแล้วก็น่าเก็บน่าแขวนเนี่ยก็คือเอ่อการจัดสร้างเขาดีพิธีเขาดีนะครับ ส่วนน่าเก็บเนี่ยก็คือ ในอนาคตเก็บไว้เก็งกำไรได้นะครับ ก็ถือว่าครบองค์ประกอบนะครับในการเช่านะครับผม เนื้อนวะองค์นี้นี่เข้มนะครับ ผิวแก่นาคเลยนะครับผมเนี่ย ที่พื้นนี่ กระแสนาควิ่งเยอะนะครับแดงๆตามซอก หน้าตาสะสวยเลยนะครับเส้นหน้าผากคมชัดเส้นตาจมูกปาก ริ้วจีวรต่างๆเรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับด้านหน้า ด้านข้างหล่อเต็มด้านบนหล่อเต็ม ฝั่งนี้ หล่อเต็ม เป็นพระหล่อนะครับ ก็จะมีรอย ก้านช่อตรงนี้นะครับผม นี่ ชึบ รอยตัดช่อแล้วก็แต่งเจียนะครับ ด้านหลังนะครับ จะมีการต่อโค้ดสี่ตัวคือโค้ดคำว่า หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ยี่สิบแปดธันวาปีสามเก้า แล้วก็โค้ดเถาะมหาพรหม แต่พระองค์นี้มีการหล่อเนื้อเกินนะครับ นี่ตรงนี้นิดนึงนะครับทำให้ต่อคำว่าทอคอเนี่ยไม่ค่อยติดนะครับเพราะว่า มีเนื้อเกินตรงนี้ขวางเนื้อเกินถูกตอกไว้ยุบหายไปเลยนะครับผม ด้านในนี่แดงเลยนะครับ แต่ว่าเป็นเขาเรียกว่าพระแท้เบสิกดูง่ายนะครับ ด้านหน้าเนี่ย จิตจานนะครับ ได้ผิวสวยหล่อสวยนะครับ มีกล่องเดิมพร้อม น่าใช้นะครับผม ก็นะครับสำหรับองค์นี้นะครับสำหรับองค์นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมเปิดราคานะครับองค์นี้ไว้ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับผมสนใจก็โทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เช่นนะครับรับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผมแล้วก็มีพระเครื่องในช่องนะครับอีกมากมายเลยนะครับผมเชิญ เพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ขออนุญาต จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดี เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ